สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ ไอ ไนน์ และ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเกี่ยวกับ โอ้เคาะไมค์ซะได้ เกี่ยวกับเรื่องที่มันคลาสสิกมากๆ นั่นก็คือการ ping เรียก bot นั่นเอง หลายๆท่านนะเกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยทุกวันนี้แบบ มันยังจำเป็นที่จะต้อง ping เรียก bot อยู่ไหม และการ ping เรียก bot มันมีผลอะไรหรือไม่นะครับ เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์นะครับ จริงๆผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อเราโพสต์บทความเสร็จ แล้วเว็บเราแบบยังไม่ติดอันดับ bot ยังไม่วิ่งมาเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วทำยังไง bot ถึงจะวิ่งมา การที่จะให้ bot วิ่งมานะครับ ก็อย่างเช่นคุณเอาโพสต์ที่คุณโพสต์นะไปแชร์ในที่สาธารณะนะครับ อย่างเช่นเว็บบอร์ดสาธารณะ Facebook ที่เป็นหน้าเพจต่างๆ หรือว่าเป็นกลุ่มต่างๆ ที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันคล้ายคลึงกัน อย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมสร้างเว็บที่เป็นเว็บขายประกันขึ้นมานะครับ โดยใช้บล็อกเกอร์นั่นเอง หลายๆท่านก็คงจะรู้จักบล็อกเกอร์เนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นเว็บหน้าตาประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็คืออ่าเขียน ไม่เรียกว่าเขียนนี่เรียกว่าโปรยดีกว่า เรียกว่าโปรยคำไปได้แบบนิดหน่อยละ ก็จะประมาณนี้ครับ สมมุติว่าไม่ต้องสมมุติอะผมอยากให้ bot มาเก็บเนี่ย อ่า เว็บนี้สร้างตั้งแต่เดือนตุลาเลยเหรอ ทำไมผมจำไม่ได้วะ อ่า อ๋อ จริง สร้างวันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับผม ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว ถามว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ผมจะให้ดู stat แล้วกันเนาะ นี่ครับ ก็คือจะประมาณนี้ all time ก็คือมีคนดูอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครั้ง ก็ today นะครับ ก็วันนี้ สอง ครั้งก็น่าจะเป็นผมเองอะที่เปิด ก็ this month ก็คือเป็นเดือนนี้ สี่สิบสอง ครั้ง แล้วก็ last month นี่ก็คือ สิบสอง นะครับ ก็เดือนที่แล้ว สิบสอง เดือนนี้ สี่สิบสอง รวมเป็น เก้าสิบแปด หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เดือนนี้ เดือนที่ผ่านมา ก็อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือเดือนแรกนั่นเองครับผมที่มันไม่เห็น เนี่ยครับ ก็จะดูได้ประมาณนี้ อันนี้เป็น stat แบบ แบบง่ายๆของ ของบล็อกเกอร์เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าลองสมมติว่าคุณจะไป ping นะ จริงๆมันมีที่ ping แบบเยอะแยะมากมายนะ ถ้าลองเป็น WordPress นี่ก็คือคุณสามารถที่จะเอารายชื่อที่คุณจะ ping อะไปวางไว้ในส่วนของการ ping ได้เลย เมื่อโพสต์บทความเสร็จมันก็จะ ping อัตโนมัติ แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันยังได้ผลอยู่ไหม ทุกวันนี้ผมก็ออกมา ping ข้างนอกอยู่ เพราะว่าเว็บผมก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่อันนี้ไม่เริ่มไม่ได้เขียนแล้วครับ เดี๋ยวจะกลับมาเขียนละ เพราะว่ามันตายไปแล้วเนี่ย ไม่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ย วันเดือนธันวาเนี่ย ผ่านมาจะครึ่งเดือนแล้วยังมีบทความเดียวนะครับ ก็นะ อ่ะ เว็บที่ผม ping บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเว็บ นี่ไหม นี่ครับผม ก็จะเป็นอ่านว่าอะไร ปิงเกอร์ ปิงเกอร์ อันนี้นะครับง่ายมากครับ นี่ครับก็จะให้ใส่ keyword นะครับ ก็เป็น title นั่นเอง หรือว่าใส่ keyword ก็ได้ แต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาบทความเมื่อกี้มา ping แล้วกันเนาะ แต่วันนี้ผม ping ไปแล้วครั้งหนึ่งอะถ้าลองเป็นฟรีนี่มันรู้สึกว่าจะให้ ping ได้แค่วันละครั้ง อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมทำในนี้ ผมเอา all post โพสต์นี้แล้วกัน อ่ะ ผมเอาอ้าวผมทำไมต้องเข้ามานี้ ผมทำไมไม่เข้าในนี้ล่ะ ไหนอะอ่า บทความเดือนธันวานะครับ นี่ครับ ผมจะเอาอันเนี้ย keyword เนี้ยไป ping ซื้อประกัน ซื้อประกันมอเตอร์ไซค์ที่ไหนดีเนี่ยไป ping เลย ผมก็ มั่ว นี่ครับ ผมใส่ keyword ลงไปครับผม แล้วก็ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล นี่ผมก็ต้องเอามาเหมือนกัน เปิดเยอะ เห็นไหมพอเปิดเยอะก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อันนี้ผมต้องคลิกนี่นะครับ นี่ครับ มันถึงจะเป็นของจริงนะครับ นี่ครับ เอา ยู อาร์ แอล มาวางครับผม เห็นไหม เสร็จแล้วคือให้คุณมาเลือกหมวดหมู่จากตรงนี้ แน่นอนว่า อ่า มัน มัน มันไม่มีหรอกสำหรับการขายอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะติ๊กเป็นใกล้ๆก็ได้ business หรือไม่คุณจะติ๊กเป็นอะไรเดียผมว่า business น่าจะโอเคที่สุดละ ไม่งั้นก็ติ๊กเป็น how to ก็ได้ครับผม ติ๊กสองอันได้ไหม ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมติ๊กสองอันได้ครับ เสร็จแล้วก็กด ping เลยครับ แค่นี้ครับ ง่ายนิดเดียว แล้วมันก็จะเรียก bot ทั้งหมดมานะครับ เฮ้ย ping ได้ด้วย อ๋อ คือมันไม่ให้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม มันเตือนแล้วเนี่ย คือมันบอกว่าให้ผมรอคิวประมาณคิวที่สามนะครับ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งนาที เอาสองนาทีดิ โอเค เนี่ยครับ ผมก็กด send report ไป ถ้าลองมัน ping เสร็จ มันก็จะส่ง report ไปบอกผมที่อีเมลนั้น เพียงแค่นี้เองครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับการเรียก ping เรียก bot นั่นเอง ก็จริงๆมันมีอ่ารายชื่อเว็บแบบเยอะแยะมากมายนะ ที่จะใช้ ping นะตัวนี้ แต่สำหรับใครที่อ่าอยากซื้อประกันอะไรอย่างนี้ก็ลอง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 เข้าไปที่เว็บผมเมื่อกี้นี้ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่สำหรับที่ใครอยาก ping จริงๆนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้จริงๆด้วย เผื่อบางคนแบบ เอ้ย รู้แต่แบบไม่ไม่รู้ว่าจะไป ping เล่นที่ไหนอะไรเงี้ย จริงๆมีหลายเว็บนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเว็บอีกเว็บหนึ่งครับ อันนี้อ่าเป็น small เอส อี โอ ทู นะครับ ก็จะสามารถใส่ได้ทีละ สิบ ยู อาร์ แอล กันเลยทีเดียว แล้วก็กด ping รอบเดียว เดี๋ยวอันนี้ผมให้ด้วยแล้วกัน โอเค ผมให้ไปสองเว็บแล้วกัน จริงๆเว็บมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับการ ping เรียก bot ถามว่า ping แล้วมันช่วยได้ไหม ผมบอกเลยว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ทำไมผมไม่ ping วะ ก็นั่นน่ะสินะ เอาเป็นว่าอ่าตัวเนี้ย keyword นี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วกัน เรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะคับตลาด ถ้าลองแบบ มีเงินไม่มีเงินลงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากที่จะขึ้นอันดับเนาะ ผมรู้สึกว่าผมเล่น keyword นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ติดหนึ่งในสิบหน้าของ Google เลยครับ ยังอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่ก็ขี้เกียจเช็คแล้ว เพราะว่าลองไล่หาแล้วไม่มี จริงๆว่าจะลองไล่เช็คอยู่นะว่าเอ้ยอันดับมันขึ้นมันลงยังไง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวลองเอา S แนวทางของ เอส อี โอ ตัวแบบยากๆมาลองดีกว่าเนาะ จริงๆอ่าถ้าไม่งั้นก็คือซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อเป็น backlink ไปเลยก็ได้นะ ถ้าลองแบบอยากทำแบบอ่าการตลาดง่ายๆ มีเงินอะไรเงี้ย แต่ผมก็ใช้อาศัยแบบเออใช้ของฟรีอะไรอย่างงี้สำหรับใครที่อยากคุยกันนะครับ ก็ลอง พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูได้เนาะ เดี๋ยวเผื่อแบบยังไงเราคุยกันคุยกันได้ครับผม ผมมีคำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นสร้างเพจจนถึงแบบทำ เอส อี โอ เลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าไฟเริ่มกลับมาแรงครับผม เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าลองซื้อโน้ตบุ๊กให้นี่ก็ ขยันทำมาหากินเลยนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าใช้เงินเก่งกัน ก็นะ ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าลองใคร อยากรู้จริงๆก็ถามมาได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม